ตาสว่างได้แล้วค่ะ หยุดโกหกตัวเองสักที ดึงดูดใครเข้ามาก็ไม่รู้อะเราไม่รู้เลยว่าคนพวกนี้จะมาให้ทุนหรือให้โทษ หยุดใช้ชีวิตของเรากับคนที่แย่ๆแปดสิ่งอย่าหาทำถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี ข้อแรกเลยค่ะ หยุดใช้ชีวิตของเรากับคนที่แย่ๆ หลายๆคนนะ ดึงดูดใครเข้ามาก็ไม่รู้อะในชีวิตของเรา เราไม่รู้เลยว่าคนพวกนี้จะมาให้ทุนหรือให้โทษ แต่ที่สำคัญถ้าใจเราเริ่มคิดว่าคนที่อยู่รอบตัวฉันเนี่ยมันทำให้ฉันเสียเวลาหรือเปล่า แปลว่าเราอะกำลังเสียเวลากับคนคนนั้น เป็นไหมบางทีอะเจอคนบางคนที่เราเข้าใจว่าเขาน่าจะดี ไปไปมาๆเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เขากลับทำให้วันแต่ละวันของเราอะมันวุ่นวายมากขึ้น ทัศนคติมันติดขัดไปหมดเลยอะแล้วบางทีแล้วสิ่งที่เขาพูดมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเรื่องเดียวกับที่เราคิด เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับคนแบบนี้เลย ถ้าวางได้ก็วางไปเถอะ ข้อที่สองค่ะ หยุดวิ่งหนีปัญหา วันนี้หลายๆคนนะ เวลาที่มีปัญหาก็เดินออกมาซะเฉยๆ วิ่งหนีมันไปซะเฉยๆ เชื่อไหมเวลาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ในชีวิตของเราและมันจะเกิดอีก ต่อให้เราวิ่งไปทางไหน มันจะเกิดอีก มันจะเกิดอีกไปเรื่อยๆ จนในที่สุดแล้วอะค่ะ เราจะกลายเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนก็มีปัญหา และเราก็จะสร้างปัญหาเดิมๆ หรือเราจะเจอปัญหาเดิมๆ หรือบางทีเราก็ดูดมันมา มันคือสิ่งที่เราอะวิ่งหนี ยิ่งหนียิ่งเจอ เรียนรู้ที่จะแก้กับปัญหาซะ แล้วก็แก้มันให้จบก่อนที่เราจะเดินหน้าต่อไป เชื่อเถอะว่าถ้าเราเผชิญหน้ากับปัญหา มองเห็นปัญหาและแก้กับมันซะ เราอะจะแก้ปัญหาได้ในทุกๆที่ และไม่ว่าที่ไหนก็ตามที่เราไป เราจะไม่เจอแบบนั้นอีก และบางทีแล้วคนที่เราดึงดูดมา หรือคนที่อยู่แวดล้อมตัวเราค่ะ เต็มไปด้วยทัศนคติลบๆ วันนี้ต่อให้เราบวกแค่ไหนก็ตาม มันไม่พอหรอก ถ้าเราเจอคนที่ทัศนคติลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคนแบบนี้ค่ะ ก็หลีกหนีมันไปซะให้ไกล ข้อที่สาม หยุดโกหกตัวเองสักที วันนี้ตาสว่างได้แล้วค่ะ ทำอะไรก็เปิดตาเปิดใจซะ หลายๆคนโกหกตัวเองซะจนชิน จนไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันกำลังบอกตัวเองอะมันจริงหรือมันโกหกกันแน่ บางทีเราเจอสถานการณ์ที่แย่ๆ แต่เรากลับบอกว่ามันดี อันเนี้ยไม่ได้แปลว่าเรา positive หรือ negative นะ แต่บางครั้งเรากลับโกหกจนเราไม่รู้ว่าเรากำลังมีภัยมาถึงตัว หรือบางทีแล้วเราไปเจอคนบางคนที่เขาก็ไม่ได้ดีกับเราหรอก แต่เราก็โกหกตัวเองเพื่อที่จะใช้เวลาอยู่กับเขา แล้วก็เสียเวลากับเขาอยู่นั่นแหละ หรือในบางครั้งเหตุการณ์บางเหตุการณ์น่ะเราหาเหตุผลต่างๆมากมาย มาบอกว่ามันควรจะต้องเป็นยังไงต่อ บางทีแล้วไม่มีใครหรอกตัวเรานั่นแหละที่ทำตัวเราเอง ข้อที่สี่ ข้อนี้สำคัญเลยค่ะ หยุดผลัดวันประกันพรุ่งสักที วันนี้เป็นไหมอยากทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่ม หรือคิดว่าจะทำ เวลาที่เราคิดว่าจะทำ โดยยังไม่มี action นะคะ งานมันไม่เดินนะ สิ่งต่างๆมันไม่ได้ถูกสร้างมาสำเร็จและเติบโตจากแค่เราคิด แต่การที่เราลงมือทำต่างหาก เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เราคิดก็ทำมันเลยสิ ททททำทันที ถ้ามัวแต่คิดแล้วหาเหตุผลที่ดี เราจะเจอกับโรคพอดี พอดีไม่ได้ พอดีไม่ว่าง พอดีไม่เหมาะสม จะรอดินฟ้าอากาศให้เหมาะสม มันไม่มีวันไปถึงหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าผัดวันประกันพรุ่งแล้วทำเลย ข้อที่ห้า เลิกมโนสถี สิ่งไหนๆที่มันไม่ใช่ตัวเรา อย่าไปพยายาม ของที่ใช่มันย่อมง่าย ของที่ยากมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะไปพยายามในสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันไม่ใช่ตัวเราหรอกอย่าไปทำมัน ข้อที่ หก หยุดยึดติดกับอดีต วันนี้หลายๆคนกำลังจะมุ่งหน้าไปอนาคต อยากมีอนาคตที่ดี คิดแต่เรื่องราวในอนาคต แต่ว่าถูกฉุดรั้งไปด้วยอดีต เจอคนดีๆ เจอคนใหม่ แต่เราก็เอาอดีตน่ะมาวัดคนคนนั้น ฉันเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ ฉันเคยเจอสิ่งที่แย่ๆแบบนั้น แต่หารู้ไหมอะว่าอดีตมันก็คืออดีต ถ้าวันนี้คิดจะมุ่งหน้าไปในอนาคต อย่าเอาอดีตมาฉุดรั้งตัวเอง ข้อที่ เจ็ด หยุดกลัวที่จะทำผิด วันนี้แค่ได้ลองทำก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ถ้าเราห่วงว่าสิ่งนั้นมันจะผิดสิ่งนี้มันจะใช่หรือเปล่า เราไปไม่ถึงหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวว่ามันจะผิด หยุดกลัวสักที กล้าที่จะลงมือทำและทอททแต่สิ่งที่สำคัญคือการกระทำของเราอ่ะมันต้องไม่เดือดร้อนใครนะ และข้อสุดท้ายอย่าวัดคุณค่าสิ่งรอบตัวของเรา หรืออย่าวัดคุณค่าความรู้สึกด้วยวัตถุ วันนี้บางทีแล้วค่ะ เราเอาวัตถุมาเป็นตัววัด ถามว่าดีไหมในการที่เราจะทำงานดี แต่ถ้าเราใช้วัตถุมาวัดแทนความรู้สึกของเราเลยค่ะ เราจะรู้ว่าเราจะมองสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นตัวเงิน หรือเป็นสิ่งของ ฉันน่าจะมีแบบนั้น ฉันน่าจะมีเหมือนคนอื่น เชื่อเถอะ ถ้าเราวัดสิ่งนี้แล้วเอาสิ่งนี้เป็นเป้าหมายของเราเป็น drive ของเรานะ เราอะจะมุ่งหน้าไปแบบไม่มีความสุข ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ๋ ApailuckTan